เกมจบอารมณ์ไม่จบสำหรับเหงียนซวนเซินกองหน้าตัวโอนทีมชาติเวียดนาม ตอนนี้กำลังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจากการได้รับบาดเจ็บขาหักในศึกฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศรอบที่ 2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาไม่พอใจกับการทำประตูของสุภโชคสารชาติ ที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้สกอร์ขึ้นนำเป็น 2-1 ขาเจ็บแต่มือยังพิมพ์ได้ หลังจบเกมแล้วเพจอาเซียนยูไนเต็ด FC ซึ่งเป็นเพจอย่างเป็นทางการของการแข่งขันในครั้งนี้ ได้เข้ามาเปิดเผยคลิปความผิดหวังของทีมชาติไทย แต่ในขณะเดียวกันก็เหงียนซวนเซินคนเดิมที่แม้ตอนนี้เขายังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่มือกลับพิมพ์ด่าว่า idiot อย่าให้หมอแปลนะว่า idiot แปลว่าอะไร เรามาดูกันว่าแล้วเราจะป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอลได้ยังไง 1 คือการฝึกซ้ำๆหรือว่า cardio เป็นการฝึกที่ทำให้เกิดความแข็งแรงของระบบหายใจและหลอดเลือด 2 คือการสร้างความเร็วหรือว่า speed เป็นการเสริมสร้างการเลี้ยงฟุตบอลหรือไปกับบอลได้ดี 3 คือการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดหลักหรือว่า core exercise ก็จะช่วยทำให้เราทรงตัวได้ดีขึ้น หมอหวังว่าทุกคนจะได้รับบาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอลน้อยลงนะครับ แต่ถ้าใครได้รับบาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอลแล้ว ก็อย่าไปหาพิมพ์แบบนี้นะครับ